เธอก็อยู่ของเธอ โอเคครับนะฮะเมื่อกี้เป็นขึ้นต้นของเพลงสิทธิ์ของเธอนะครับเล่นให้ดูช้าๆนะครับเริ่มด้วยนะครับ นะครับซึ่งสเกลที่ใช้ก็เป็นทางนี้นะ อีกทีนะครับเริ่มด้วย ส่วนท่อนต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งยังอยู่ในสเกลเดิมนะครับก็คือ เสร็จแล้วมาท่อนนี้ ซึ่งแน่นอนครับมันจะใช้สเกลใหม่นะครับก็จะเป็นตรงไหนตรงนี้ช่องที่16และตรงนี้คือ root ซึ่งใช้ตามภาพนะครับก็คือ เห็นไหมครับแล้วก็ต่อด้วยนะครับ ตรงนี้ root นะครับ12 9 5 2นะอันนี้ดี2ทีนะครับแล้วก็มาตรงนี้ช่องที่14อีกทีนะ แล้วก็มา สุดท้ายนะครับเล่นแบบเดิมตามสเกลนี้ นะครับทีนี้อีกทีนะครับ โอเคครับลองดูใหม่รวมใหม่นะครับ เธอก็อยู่ของเธอ ลองดูครับ